ณภูทอกดินแดนย่ำหมอกกับมหกรรมดนตรีในสถานที่แห่งมนต์เสน่ห์ของอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยใน เชียงคานเคาท์ดาวน์ 2015 ในพื้นที่กว่า 100 ไร่ที่จะรองรับแขกผู้มาเยือนกว่า 20,000 คนที่เราเนรมิตหุบเขาแห่งความรักแห่งนี้ให้เป็นมหกรรมดนตรีที่ยิ่งกว่า music festival รวมบูธกิจกรรมมากมายลานกางเต็นท์และร้านอาหารกว่า 80 หลังในบรรยากาศลมหนาวท่ามกลางหุบเขาธรรมชาติของภูทอกคานจอดเกวียนจุดต้อนรับแรกกับลานจอดรถที่รองรับเพื่อนคู่ใจของคุณได้มากกว่า 10,000 คันสบายๆจุดตรวจคานเพื่อลงทะเบียนสื่อเช็คอินบัตรและเต็นท์นอนรับ wristband รวมพลคนไม่คาน คานสะอ่อนลานกิจกรรมต้อนรับโดยวัฒนธรรมท้องถิ่นของอำเภอเชียงคาน มุมถ่ายภาพสวยๆกับบูธขายของที่ระลึก และเตรียมตัวให้พร้อมก่อนเข้าสู่ลานคอนเสิร์ตที่ประตูทางเข้าทุกจุดจะมีการตรวจ wristband และตรวจอาวุธอย่างเข้มงวดคานไม้เก่าจำลองถนนคนเดินความยาวกว่า 60 เมตรมาไว้ในงานรวมถึงจุดชาร์จแบตที่จะคอยอำนวยความสะดวกให้ได้เติมเต็มความรักได้ไม่มีหมดลานพักคานจุดกางเต็นท์นอนที่เรามีไว้ให้ทุกท่านได้พักผ่อน ซื้อได้ที่จุดเช็คอินทางเข้างานในจำนวนกว่า 500 หลังและยังมีพื้นที่เปล่าไว้ให้นักเดินทาง backpack ที่นำเต็นท์มาเองอีกด้วยณลานนี้ห้ามก่อกองไฟและห้ามประกอบอาหารโดยเด็ดขาดเพื่อความปลอดภัยและเพื่อความสุขในการชมคอนเสิร์ต ลานไม่คานแน่ลานคอนเสิร์ตกับเวทีขนาด 80 เมตรพร้อมทั้งชิงช้าขนาบซ้ายขวาเพื่อคุณจะได้เก็บภาพบรรยากาศของงานในมุมมองที่แตกต่างกว่ามหกรรมดนตรีไหนๆเพราะนี่คือ เชียงคานเคาท์ดาวน์ 2015 ไม่คานแน่